ก่อนมีประเด็นที่มีการซักถามกันว่าครม.พิจารณางบประมาณพันกว่าล้านเนี่ย ให้กับโครงการ Tomorrowland in Thailand ใช่หรือไม่ คนก็เออ ไม่เคยได้ยินงบก้อนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน Tomorrowland คืออะไร ก็คงแว่วๆมาก่อนหน้านี้ว่าแพทองธารชินวัตรเคยพูดถึงคำว่า Tomorrowland และดูเหมือนจะมีคนมาเยี่ยมมาเยือนกัน ระยะหนึ่งทีเดียวนะครับ มีภาพถ่ายออกมาที่เห็นว่ามหานายกและมี มิสเตอร์บรูโน่ เวนเวลซีนาซินาเออร์ประธานเจ้าบริหารบริษัท ที แอล International ที แอล ไอ เข้าพบนายกหารือโครงการ Tomorrowland in Thailand สองพันยี่สิบหก คือปีหน้า พบกันเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด โดยที่ภาพนี้อยู่มาจากเว็บไซต์รัฐบาลไทย ภาพนี้ เป็นส่วนหนึ่งของรายงานที่สำนักข่าวอิสราไปเจาะลึกมา และภาพนี้จริงๆเราก็เห็นใช่ไหม ว่าเออ ยี่สิบห้า มิถุนาที่ผ่านมานี้เองนะ Tomorrowland แล้วก็อย่างเร่งด่วน ค่อนข้างเร่งด่วนเลยครับ ปรากฏว่า มีการ เสนอครม.งบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน ห้า ปี เป็นโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ เออก็ทำให้เกิดคำถามว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร มันจะ รวดเร็วขนาดนั้นอย่างไร และมันเกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์หรือไม่งบนี้มาจากไหน ข่าวตอนหนึ่งก็บอกว่าเป็นงบกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้ใครเป็นรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร เออ มันก็เลยเกิดคำถามว่ามันช่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้ รูปนี้สำนักข่าวอิสราไป ขุดมาเพื่อจะมา ยืนยันในข่าวเปิดไส้ ใน Tomorrowland in Thailand ทุ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน ห้า ปี กระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างภาพลักษณ์ World Event Destination หมายความว่าเป็นที่ที่จัดงานระดับโลกเลยนะ World Event ในประเด็นสรุปว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ขอให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี โปรดพิจารณานำเรื่องนี้กราบเรียนต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติให้นำเสนอครม.โดยเร็วที่สุด โดยเร็วที่สุด เครื่องหมายคำพูดนะ โดยเร็วที่สุด หลังจากได้รับอนุมัติจากครม.แล้ว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.จะได้ตอบรับข้อเสนอรวมถึงผู้ว่ากทท.จะดำเนินการ ในขั้นตอนการลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง Letter of Intent แอล โอ ไอ กับบริษัท Tomorrowland International ที แอล หรือบริษัท วี อาร์ One World Thailand ซึ่งเป็นบริษัทที่ Tomorrowland International ร่วมลงทุนกับบริษัทพันธมิตรในประเทศไทย เพื่อให้สามารถสนับสนุนการดำเนินโครงการเทศกาลดนตรี Tomorrowland ภายในวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะ นี่วันที่แปดเข้าไปแล้วฉะนั้นเรื่องนี้ผ่านมาแล้วมันเป็นไปตามข้อเสนอหรือเปล่า ตรงนี้ก็น่าสนใจ ว่าเออเออเร่งกันขณะนี้ คนก็ย้อนกลับไปครับว่าเร็วนะ เพราะว่า ยี่สิบห้า มิถุนาที่ผ่านมานี่เองเนี่ยผู้บริหารของ Tomorrowland International มาพบนายกนะ เร่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยเหรอเออ แสดงว่ามีประสิทธิภาพมากหรือไม่ก็มีกระบวนการ fast track ยังไง สำนักข่าวอิสราไปสืบมาอย่างนี้แล้วรายงาน สืบเนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกแปด ที่ประชุมได้เห็นชอบให้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและเป็นไปได้ Feasibility Study ในการจัดงานเทศกาลดนตรี Tomorrowland ให้แล้วเสร็จ ให้จัดทำรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วน โดยคำนึงถึงภาระค่าใช้จ่ายประโยชน์และความคุ้มค่า การบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ รายงานของ สำนักข่าวอิสราบอกต่อว่านอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.เป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนการจัดงานเทศกาลดนตรี Tomorrowland ตามผลการศึกษาความเหมาะสมและเป็นไปได้ของสำนักงานส่งเสริม การจัดประชุมและนิทรรศการให้บรรลุผลเป็นรูปธรรมต่อไป โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรในข่าวบอก ให้เห็นผล ให้เห็นผลว่า ตามที่รัฐบาลมีนโยบายจะเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี หกแปด และได้ประกาศให้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า คือปีนี้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยใช้กลยุทธ์วัฒนธรรมด้านดนตรีและศิลปะการแสดง ผ่านการจัดงานและกิจกรรมต่างๆในระดับนานาชาตินั้น งานเทศกาลดนตรี Tomorrowland เป็นเทศกาลดนตรี Electronic Dance Electronic Dance Music อี ดี เอ็ม ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ซึ่งจะสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศให้เดินทางเข้ามาประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้น อันจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้น ต่อมาปรากฏความคืบหน้าของโครงการ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้ แปด สิงหา นี่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สัปดาห์ที่ผ่านมามีมติรับทราบ รับทราบนะ ไม่ใช่แปลว่าอนุมัตินะ รับทราบการเสนอตัวการจัดงานเทศกาลดนตรี Tomorrowland ในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ห้า ปี ตามที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ ห้า ปีใช้งบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน สำนักข่าวอิสระนำผลการศึกษาความเหมาะสม อันนี้น่าสนใจว่าเขาทำ feasibility study ด้วยนะ ขณะที่การท่องเที่ยวเรากำลังซึมเศร้า นักท่องเที่ยวจีนหาย Tomorrowland จะกู้สถานการณ์ได้ไหม และ Tomorrowland เป็นเทศกาลดนตรีเนี่ย คนที่จะมาดนตรีมางานนี้เนี่ย มันจะมีตัวเลขข้อมูลแค่ไหนยังไง ตรงนี้น่าสนใจ ถ้าททท.รัฐบาลนี่อาจจะไม่เกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรม เพราะว่าข้อความทั้งหมดไม่ได้เอ่ยถึงกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงท่องเที่ยวเป็นหลัก คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีจะเป็นคนดูแล ฉะนั้นไอ้ feasibility study เนี่ย ไอ้การศึกษาความเป็นไปได้เนี่ย มันบอกว่าอย่างไง บอกว่าการศึกษาความเหมาะสมและเป็นไปได้ของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ที่เสนอต่อที่ประชุมครม.ว่าอย่างนี้ครับ โครงการเทศกาลดนตรี Tomorrowland เนี่ยดำเนินการในปี หกเก้า ถึง เจ็ดสาม ปีหน้าเริ่มปีหน้า ใช้งบประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท จ่ายปีละ สิบ ล้านยูโร ปีละประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้าน อัตราแลกเปลี่ยนยูโรเท่ากับ สามสิบแปด บาท ปีที่หนึ่ง ปี หกเก้า ปีหน้า ททท.จะขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลาง งบกลาง เออ ทำไมงบกลางแปลว่าเร่งทำเป็นพิเศษ สิบ ล้านยูโร สามร้อยแปดสิบ ล้านเพื่อดำเนินการโอกาสแรกก่อน เบิกก้อนแรก ปีที่สองถึงปีที่ห้า ขอตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นปีต่อไป จะจัดทำแผนการปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายงบประมาณ สิบ ล้านยูโร สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปี ททท.ระบุถึงความเร่งด่วนครับ ตรงนี้ที่ต้องขีดเส้นใต้ ทำไมต้องเร่งด่วน ทำไมไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ความเร่งด่วนเรื่องททท.ได้พิจารณาการดำเนินโครงการเทศกาลดนตรี Tomorrowland แล้วเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมและสามารถดำเนินการจัดเทศกาลดนตรี Tomorrowland ให้เกิดขึ้นจริง ในเดือนธันวาหกเก้า อืม ไม่ใช่ปีนี้แล้วนะอีกมีเวลาอีกปี ครึ่งโดยประมาณ ต้องนำเสนอครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติการสนับสนุนการดำเนินโครงการเทศกาลดนตรี Tomorrowland ซึ่งการเตรียมความพร้อมในการจัดงานนั้น จะต้องมีกระบวนการดำเนินงานหลายขั้นตอน แต่ละขั้นตอนต้องใช้เวลาในการดำเนินงานที่แตกต่างกันเช่น การเตรียมการประชาสัมพันธ์ ประสานงานระหว่างประเทศ เตรียมงานจัดงานรวมถึงสนับสนุนงบประมาณ ไอ้ตรงบอกทำงานประชาสัมพันธ์นี่สิน่าสนใจทำยังไงใครทำ นอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังขอให้สำนักเลขาธิการครม.โปรดพิจารณานำเรื่องนี้กราบเรียนต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติให้นำเสนอครม.โดยเร็วที่สุด หลังจากได้รับอนุมัติจากครม.แล้ว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.เนี่ยจะได้ตอบรับข้อเสนอรวมถึงผู้ว่าททท.จะดำเนินการในขั้นตอนการลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง แอล โอ ไอ Letter of Intent กับบริษัท Tomorrowland International หรือ หรือบริษัท วี อาร์ วัน World Thailand อันนี้ทำไมหรือทำไมคุยกันยังไม่ตกลงหรือยังไงทำไมจึงกลายเป็นว่าผู้รับจ้างคือใคร หรือคู่ คนที่ทำนี่คือใคร ซึ่งจะเป็นบริษัท Tomorrowland International ร่วมลงทุนกับบริษัทพันธมิตรในไทย เป็นใครบ้างไม่ได้บอก เพื่อให้สามารถสนับสนุนการดำเนินโครงการดนตรี Tomorrowland ภายในหนึ่งสิงหา ไอ้ความเร่งรีบตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเพิ่งคิดขึ้นมาได้หรืออย่างไร ซี อี โอ ของ Tomorrowland เพิ่งมา ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนะมิถุนากรกฎาโอ้ Fast track เลย มติครม.บอกว่าประโยชน์และผลกระทบทางเศรษฐกิจในเชิงบวกคือจะมีเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ประมาณรายได้ปี หกเก้าถึงเจ็ดสาม แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มการเติบโตของรายได้การดำเนินงานในหลากหลายมิติ คาดการผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดรายได้ระบบเศรษฐกิจตลอด ห้า ปี หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสาม ล้านบาท ไอ้ตรงนี้ เราไม่เคยเห็นว่า มันพิสูจน์กันยังไงตัวเลขต่างๆไอ้ตอน แจกเงินหมื่นนี่เราก็ต้องถามอยู่แล้วว่าเฮ้ยตกลงมัน พายุหมุนสี่รอบแล้วบอกเงินจะเข้ามากี่แสนล้านนี่มันมาจากไหน ก็ไม่เคยมี หรือแม้กระทั่งโครงการ Entertainment Complex ที่ประเมินว่าจะมีรายได้จะมีคนมาเที่ยวเท่านั้นเท่านี้ก็อยู่บนพื้นฐานของเอาตัวเลขสิงคโปร์เอาตัวเลขที่มันดูสวยๆมามาเป็นตัวนำเสนอแต่ไม่พูดถึงประเทศที่ล้มเหลวในเรื่อง Entertainment Complex มา กรณีนี้เหมือนกัน มันเป๊ะขนาดนี้เลยนะ บอกว่าทททเนี่ยก็ประเมินว่าถ้ามีดนตรี Tomorrowland เข้ามา ห้า ปีเนี่ย ห้า ปีเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสาม ล้านบาทนะ มีมีลงถึง ห้าสิบสาม ล้าน หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสาม ล้านบาท จะมีผู้เข้าร่วม เก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย คน นี่ก็ เกือบล้านคนแต่ไม่บอกว่าไอ้ตัวเลขเกือบจะเป๊ะๆนี่มาจากไหน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอ๋ออยู่ในไทยนี่เองนะครับ สามแสนกว่าคน อ้าวแล้วถ้าอยู่ในไทยแล้วมันจะช่วย มันจะช่วยเพิ่มรายได้ตรงไหนยังไงอันนี้ไม่ชัด นักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้าแสนกว่าคนนี่ห้าปีนะ โดยคาดว่าจะเกิดประโยชน์ในการจัดงานดังนี้เอออันนี้น่าสนใจหนึ่งผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของประเทศเกิดเงินสะพัด เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไอ้เงินสะพัดนี่ใช้คำนี้ระวังนะครับสะพัดนี่มันต้อง เยอะๆมันต้องหมุนติ้วเลยนะสะพัดเนี่ย แต่ห้าปีหมื่นกว่าล้านเนี่ยหารห้านี่นะมันไม่ถึงกับสะพัดหรอกครับ เอาเป็นว่า ข้อเสนอที่เข้าไปอ่านว่าอย่างนี้ ว่าจะเป็นเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเกิดการจ้างงานและการกระจายรายได้ในพื้นที่จัดงานอย่างต่อเนื่องอ่ะไม่รู้ว่าจัดที่ไหนด้วย คาดการผลกระทบ ทางเศรษฐกิจเกิดรายได้ในระบบเศรษฐกิจจากการจัด ปีละสามวันปีละสามวัน จะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสาม ล้านบาทผู้ร่วมงานจำนวน เก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย คนแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยเนี่ย สามแสนกว่า แล้วตรงนี้มันจะเพิ่มรายได้ตรงไหนไม่เข้าใจซื้อตั๋ว แล้วไปซื้ออาหารตรง บริเวณที่จัดงานหรือยังไง แล้วบอกต่างชาติจะมา ห้าแสน คน ห้าแสน คนห้าปีนะครับ ก็ปีละแสน สามวัน สองส่งเสริมภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในฐานะเป็นจุดหมายปลายทางการจัดงานเทศกาลระดับโลก World Event Destination และเป็น Festival Hub ในระดับเอเชีย อันนี้ไอ้ Hub Hub นี่เราฟังแล้วเราไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วครับ โดยไปถึงเสริมสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยสำหรับกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ ที่มีกำลังซื้อสูงและเป็น Safe Destination ปลอดภัย สำหรับการท่องเที่ยว ทั้งนี้ Tomorrowland เป็นงานเทศกาลที่มีผู้ติดตามในสื่อออนไลน์ช่องทางกว่า ห้าจุดห้า ล้านคน ออนไลน์ ติดตาม ห้าจุดห้า ล้านคนนี่ ไม่เยอะนะครับ ถ้าพูดถึงทั่วโลก และเป็นงานวัยคนรุ่นใหม่เนี่ยมัน ห้าจุดห้า ล้านคนติดตามนี่คือยังไง หมายความว่าเข้าไปใน X ใน Facebook เหรอมีคนติดตาม ห้าจุดห้า ล้านคนอย่างนั้นเหรอครับ อินฟลูหลายๆคนของไทยมีมากกว่า ห้า ล้านคนด้วยซ้ำไป สาม เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และถ่ายทอดองค์ความรู้ระดับนานาชาติ สู่บุคลากรชาวไทย ยกระดับบุคลากรไทยรวมถึงภาคธุรกิจ บริการท่องเที่ยวในการจัดเทศกาลดนตรีระดับโลก ซึ่งจะพัฒนาต่อยอดไปสู่การ Tomorrowland Academy อันนี้คงเขียนให้มันอ่านดูดีเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อหรอกว่ามันจะมาพัฒนาบุคลากรไทย ความจริงคนไทยจัด festival แบบเนี้ยมันได้อยู่แล้ว อยู่ที่ว่ารัฐบาลจะสนับสนุนหรือเปล่า และเปิดให้มันมีการแข่งขันกันจริงหรือเปล่า อีกข้อหนึ่งที่บอกเป็นข้อดีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการจัดงานโดยประมาณการรายได้จากการจัดงานในประเทศต่างๆที่ผ่านมาอ๋อเอาจากตัวเลขที่อื่น คือประมาณจากเยอรมันไอเบลเยียมบราซิลฝรั่งเศส คาดว่าจะมีรายได้เข้าสู่ประเทศไทยดังนี้ตารางนี้แหละครับ ก็อย่างที่บอก ห้า ปี หมื่นสองพัน กว่าล้าน ค่าใช้จ่ายและแหล่งที่มาหรือการสูญเสียรายได้ก็อยู่ที่ตรงนี้เหมือนกัน ตารางก็เอาจากประเทศอื่นเป็นตัวอย่าง มติครม.ที่เป็นเนื้อหาในส่วนของสาระสำคัญและข้อเท็จจริงระบุถึงสิทธิประโยชน์ ไว้มากมายถ้าประเทศใดได้จัดเทศกาลดนตรีระดับโลกคือ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์งาน Tomorrowland Thailand ที่ Tomorrowland Belgium เดือนกรกฎาคมในสื่อออนไลน์ และก็ on-site อันนี้อันนี้สำหรับเราเราที่รู้ว่าไอ้อ้างอ้างว่าประชาสัมพันธ์เนี่ยมาเขียนให้มันดูสวยเท่านั้นเองแต่เราไม่รู้หรอกคนที่ไปงานเบลเยียมเนี่ยจะมาไทยหรือไม่เพราะอะไร การออกแบบรูปแบบแนวคิดการเตรียมโซนกิจกรรม รวมถึงเตรียมสถานที่ออกแบบ visual โซนจัดงานแสดงกิจการไทยเพื่อประชาสัมพันธ์ Tomorrowland Thailand เวลา สาม เดือนก่อนจัดงาน เอาแน่นอนเขาต้องประชาสัมพันธ์แล้วครับ ไม่งั้นเขาก็จะเจ๊ง เพราะว่าถ้าเขาไม่ประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็หาคนมาไม่ได้ ซื้อตั๋วเขาไม่ได้ การประชาสัมพันธ์ Tomorrowland Thailand ผ่านโซนจัดกิจกรรมความเป็นไทย นวดแผนไทยอาหารไทย โซนจัดแสดงกิจกรรมไทย ประชาสัมพันธ์ Tomorrowland ช่วงงาน แปด วันรวมถึงโซน Dream View ผู้เข้าร่วมประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ผู้เข้าค้างแรม แปดหมื่น คน จัดเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับกิจกรรมความเป็นไทยที่จะเกิดขึ้นในโซนจัดแสดงกิจกรรมไทยประชาสัมพันธ์ Tomorrowland โซนอาหารไทยใน Tomorrowland Festival หก วันทำป้ายบริเวณทางเข้าแคมเปญ Dream การทำตลาดประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยใน Tomorrowland Thailand ผ่าน Influencer ช่อง Influencer ไม่น้อยกว่า สิบ คน สัญลักษณ์มีโลโก้นะครับ Amazing Thailand กิจกรรมภายในงานเชื่อมโยงดนตรี สองพันยี่สิบหก เดือนธันวา ตราสัญลักษณ์ออกแบบ สิทธิมูลค่าเพิ่มจากพื้นที่จัดสรรพื้นที่รองรับรับบัตรเข้างานณที่นั่งพิเศษ ห้าสิบ ใบ ผลการศึกษาความเหมาะสมเป็นไปได้ในการจัดงาน Tomorrowland มีหลายจุดที่ระบุถึงความเร่งด่วนเร็วที่สุด <laughs> เร่งด่วนเร็วที่สุด บางจุดระบุว่าจำนวนจะระบุภายหลัง แสดงให้เห็นถึงความเร่งรีบไม่รัดกุมนะครับ รายงานของ สำนักข่าวอิสระมีหนำซ้ำยังเป็นการนำเรื่องเข้าครม.เป็นวาระจร โดยที่ไม่รอความเห็นของสำนักงานกฤษฎีกาสำนักงบประมาณที่ส่งมาภายหลังจนทำไมต้องนำเข้าครม.ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ น่าสนใจ Tomorrowland ผมมาอ่านรายงานการศึกษาความเป็นไปได้แล้ว ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ แล้วมันเร่งด่วนนี่มันก็เกิดคำถาม แล้ว มันเกิดขึ้นช่วงที่นายกแพทองธารถูกพัก งานด้วยสิตกลงตอนนี้มันค้างอยู่ยังไง แล้วเข้าครม.อนุมัติแล้วหรือยังไม่แน่ใจ นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เกิดก็คือ ไอ้เรื่องค้างคาแล้วเร่งด่วนเนี่ยมัน เพื่ออะไรอย่างไร ทั้งหมดนี้ต้องสรุปให้ฟังโดยปัญญาและประดิษฐ์เข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วสรุปง่ายๆคือน่าสนใจแค่ไหนครับ Tomorrowland Event ในประเทศไทยครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันหน่อยกับเอ่อเทศกาลดนตรีระดับโลก Tomorrowland ครับ ที่มีข่าวใหญ่ว่าอาจจะมาจัดที่ไทยจริง
ใช่ค่ะกำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลยนะคะ
ๆ ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยมติครม.ล่าสุด ที่เหมือนจะไฟเขียวแล้วกับแผนเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ ห้า ปีติดเลย
โห ห้า ปีเลยเหรอคะ ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เลยครับ ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากรายงานของสำนักข่าวอิสระ ที่เขาเผยรายละเอียดมติครม.แล้วก็ผลศึกษาต่างๆ
อ๋อค่ะ
เราจะมาดูกันครับว่าเบื้องหลังโครงการนี้มีอะไรบ้าง ทั้งเรื่องงบ เรื่องเป้าหมาย ผลตอบแทน ขั้นตอนต่างๆ เนี่ยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องนี้จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือมติคอรมอเมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นคือเห็นชอบในหลักการให้ทาง ที ซี อี บี
อืม คือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมอีเวนต์ใหญ่ ๆ ของไทย
ครับ ให้เขาไปศึกษาความเป็นไปได้ก่อน
ค่ะ แล้วพอผลศึกษาออกมาเสนอคอรมออีกทีเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
ก็คือรับทราบผลแล้วก็เห็นชอบให้ไทยเดินหน้าเสนอตัวจัดงาน ห้า ปี ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวเสนอเลย
อ๋อ เข้าใจกระบวนการแล้วค่ะแบบว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ
นั่นน่ะสิครับ แล้วเหตุผลหลักๆที่รัฐบาลเขาตัดสินใจเดินหน้าโครงการนี้ล่ะครับ คืออะไร
ตามที่ท่านนายกคุณแพทองธารชินวัตรให้เหตุผลไว้นะคะ หลักๆเลยก็คือมันสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมท่องเที่ยวปี หกแปด
อ๋อ ที่เป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year twenty twenty-five
ใช่ค่ะ คือมองว่าการใช้ดนตรีศิลปะระดับโลกเนี่ยจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เยอะ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็จริงๆ ก่อนมีมติครมครั้งหลังสุดเนี่ยก็มีการพบปะกันแล้วนะคะ ระหว่างท่านนายกกับเอ่อ ซี อี โอ ของ Tomorrowland International
อ๋อ คุณบรูโน่แวนเวลสนาธเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายนนั่นเอง
ใช่ค่ะ แสดงว่ามีการคุยกันมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ทีนี้พอเดินหน้าปุ๊บ เรื่องสำคัญที่ตามมาก็คืองบประมาณ อันนี้เห็นว่าตัวเลขไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ครมอนุมัตินะคะ รวม ห้า ปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
ค่ะ หรือราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโร เขาจะแบ่งจ่ายเป็นรายปีปีละ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท หรือ สิบ ล้านยูโร
แล้วปีแรกนี่เอาเงินจากไหนครับ ปี หกเก้า
ปีแรก หกเก้า เนี่ย ททท หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะขอใช้งบกลางไปก่อนค่ะ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท
อ๋อ งบกลางที่เป็นงบสำรองสำหรับเรื่องด่วน
ใช่ค่ะ ทำนองนั้น ส่วนปีต่อ ๆ ไปคือ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสาม ททท ก็จะไปตั้งงบประมาณรายปีตามปกติ
ๆ โห ตัวเลขก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วกรอบเวลาล่ะครับ เหมือนทุกอย่างต้องเร็วมากเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ มีเรื่องความเร่งรีบเข้ามาเกี่ยว คือเขาตั้งเป้าจะจัดครั้งแรกให้ทัน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ธันวาหกเก้า
ค่ะ ทำให้ททท เนี่ยจำเป็นต้องได้รับอนุมัติจากครมแบบเร็วที่สุด เพื่อจะได้ไปลงนามในหนังสือแสดงเจตนารมณ์หรือ แอล โอ ไอ
Letter of Intent
ใช่ค่ะ กับทาง ที แอล ไอ หรือบริษัทร่วมทุนในไทยชื่อ วี อาร์ One World Thailand ให้ทันภายใน หนึ่ง สิงหาคม หกแปด
หนึ่ง สิงหาหกแปดนี่แหละครับ โอ้โห เร่งจริง ๆ นะครับ แหล่งข่าวยังบอกว่าใช้คำว่าความเร่งด่วน โดยเร็วที่สุด แถมยังเข้าครมเป็นวาระจรด้วย
ใช่ค่ะ วาระจรก็คือเรื่องด่วนที่แทรกเข้ามานะคะ
ฟังดูรีบมากจริง ๆ ตรงนี้น่าสนใจ แล้วผลตอบแทนที่คาดหวังล่ะครับ จากการลงทุนก้อนใหญ่นี้ ประเมินไว้ยังไงบ้างครับ
ผลการศึกษาเขาประเมินไว้นะคะว่าตลอด ห้า ปีเนี่ยจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้ประมาณเอ่อหมื่นสองพันห้าสิบสาม ล้านบาท
หมื่นสองพันล้าน
ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีคนมาร่วมงานรวมๆเกือบล้านคนนะคะ เก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย คน
โอ้โห เยอะมาก แบ่งเป็นคนไทยคนต่างชาติยังไงครับ
เป็นคนไทยกับชาวต่างชาติในไทยประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คน แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกราวๆ ห้าแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย คน
ครึ่งล้านกว่าคนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยคาดหวังผลกระทบเรื่องเอ่อเงินสะพัด การจ้างงาน การกระจายรายได้อะไรแบบนี้นะคะ
ตัวเลขดูดีมากครับ แต่การจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติขนาดนั้นใน ห้า ปี ก็ต้องวางแผนดีมากๆเลยนะ อืมนอกเรื่องเศรษฐกิจแล้ว มีประโยชน์ด้านอื่นที่เขามองไว้อีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องภาพลักษณ์ก็สำคัญมาก คือคาดหวังว่าจะช่วยตอกย้ำภาพไทยในฐานะ แบบว่า World Event Destination
ครับ จุดหมายปลายทางอีเวนต์ระดับโลก
แล้วก็เป็น Festival Hub ของเอเชีย ดึงดูดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงๆ แล้วก็สร้างความมั่นใจว่าเป็น Safe Destination ด้วย
อืม ปลอดภัย
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมองไปถึงการพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมอีเวนต์บ้านเรา ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ระดับสากล แล้วก็อาจจะมีโอกาสต่อยอดเป็นเอ่อ Tomorrowland Academy ในอนาคต
ฟังดูมีประโยชน์หลายด้านเลยนะครับ แต่ผมเหลือบไปเห็นตัวเลขอีกตัวในรายงานคือ ประมาณการค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดของโครงการ ห้า ปี มันอยู่ที่ราวๆ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
ใช่ค่ะ แปดพัน กว่าล้าน
ซึ่งมันสูงกว่างบที่รัฐสนับสนุน พันเก้าร้อย ล้านไปเยอะมากเลยนะครับ เกือบเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทส่วนต่าง
ใช่ค่ะใช่ ตัวเลข แปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ยคือค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งโครงการที่เขาประเมินไว้ ซึ่งจุดนี้มันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่า โครงการนี้จะสำเร็จได้จริง ๆ ต้องพึ่งเงินลงทุนจากภาคเอกชน หรือแหล่งทุนอื่น ๆ อีกเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรัฐสนับสนุนส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ต้องมาจากข้างนอก แล้วสิทธิประโยชน์ด้านการโปรโมทล่ะครับ ที่เราจะได้รับจากการใช้งบสนับสนุนเกือบ สองพัน ล้านนี้ มีอะไรเด่นๆบ้าง
ก็ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ หลักๆ เลยคือเราจะได้โปรโมท Tomorrowland Thailand ในงานหลักที่เบลเยียมปี สองพันยี่สิบหก
ไปโปรโมทถึงที่นู่นเลย
ใช่ค่ะ ทั้งออนไลน์ ทั้งในงานจริง แล้วก็จะมีโซนกิจกรรมของไทย เช่น นวด อาหารไทย ไปจัดที่เบลเยียมด้วย ได้ใช้แบรนด์ Amazing Thailand ร่วมโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ ของ Tomorrowland ทั่วโลกเลย
อืม อืม ดีเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีโลโก้ผู้สนับสนุนตามสื่อต่างๆ บิลบอร์ด เว็บไซต์ แอป ตั๋ว หนังสือพิมพ์ของงาน แต่เหมือนรายละเอียดบางอย่าง เช่นจำนวนสื่อ โอ โอ เอช หรือสื่อนอกบ้านเนี่ยเขายังระบุว่าจะระบุภายหลังนะคะ
อ๋อ ยังไม่ชัดเจนตรงนั้น
ค่ะ รวมถึงมีสปอตโฆษณาทางวิทยุ One World Radio การตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ยังได้บัตรเข้างานฟรีด้วยค่ะ วี ไอ พี ห้าสิบ ใบ แล้วก็บัตรทั่วไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ
สิทธิประโยชน์ก็ดูน่าสนใจมากครับ สรุปแล้วก็คือ นี่เป็นแผนใหญ่เลย ดึงอีเวนต์ระดับโลกมาไทย รัฐสนับสนุนงบเกือบ สองพัน ล้าน คาดหวังผลตอบแทนเศรษฐกิจท่องเที่ยวสูงมาก พร้อมสิทธิประโยชน์โปรโมทเต็มที่
แต่ก็มีข้อสังเกตเรื่องความเร่งรีบ
ใช่ครับเรื่องความเร่งรีบ รายละเอียดบางอย่างที่ยังรอความชัดเจน แล้วก็ประเด็นการเสนอเรื่องเป็นวาระชนีด้วย
ถูกต้องค่ะ ประเด็นเรื่องความเร่งรีบ แล้วก็การที่นำเข้าเป็นวาระชนี โดยที่ตอนนั้นยังไม่ได้ความเห็นจากเอ่อสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากับสำนักงบประมาณเนี่ยก็ทำให้ต้องนำเรื่องกลับเข้าครมอีกครั้ง อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ทางแหล่งข่าวเขาชี้ให้เห็น
ครับ ก็นับว่าเป็นโครงการที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
อื
ใช่ค่ะ แล้วพอมองภาพรวมนะคะ
ม
โดยเฉพาะเมื่อดูจากประมาณการค่าใช้จ่ายรวมทั้งโครงการที่เกือบ เก้าพัน ล้านบาท เทียบกับงบรัฐแค่ หนึ่งจุดเก้า พันล้าน
อืม ส่วนต่างเกือบ เจ็ดพัน ล้าน
มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า
อืม
แล้วไอ้แหล่งทุนส่วนใหญ่ที่เหลืออีกเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยที่ต้องมาจากภาคส่วนอื่น
อื
มันมีความแน่นอนแค่ไหน
ม
แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ไหม
อื
ถ้าเกิดการลงทุนส่วนนี้มันเอ่อไม่เป็นไปตามแผน
ม
นั่นสินะครับ เป็นคำถามสำคัญที่ต้องพิจารณา ควบคู่ไปกับผลตอบแทนมหาศาลที่คาดหวังไว้จริง ๆ ครับ
อืมนี่แหละครับ มันมีคำถาม ถ้าเขาจ่ายมา แปดพัน เกือบ เก้าพัน ล้าน และขอรัฐบาล หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน และทททเป็นเจ้าภาพ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันทำไมเร่งรีบขนาดนี้ นี่คือคำถามใหญ่ที่ควรแก่การวิเคราะห์เจาะลึกต่ออย่างจริงๆจังๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ